หัวข้อการย้ายรายการระหว่างห้อง การย้ายรายการระหว่างห้องเราจะใช้ในกรณีที่ลูกค้าห้องหนึ่งเช็คเอาท์แล้วก็ โยนค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้อีกห้องหนึ่งจ่ายให้นะครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ห้องเดียวกันแล้วก็แชร์กันจ่าย กรณีที่ที่แชร์กันจ่ายเนี่ยเราก็จะเช็คอินห้อง dummy เข้าไปอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ย้ายรายการระหว่างห้องนั้นกับห้อง dummy แล้วก็ปริ้นบิลทั้งสองใบนะครับให้ ลูกค้าทั้งสองท่าน ทีนี้วิธีการทำก็คือเรา มาที่ แผนกการเงินนะครับแล้วก็ย้ายรายการระหว่างห้อง เราจะเอาเคสลักษณะว่า ห้องคุณสมชาญเนี่ยจะโยนรายการบางรายการให้กับห้องคุณอิลิกจ่ายนะครับออย่างเช่น หนึ่งศูนย์ห้าให้กับหนึ่งศูนย์หกนะครับแล้วก็ process ก็จะเห็นว่าห้องหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยมีสามรายการห้องหนึ่งศูนย์หกมีสองรายการ สมมุติว่าห้องหนึ่งศูนย์ห้าต้องการค่าเช่าเรือเนี่ยให้กับห้องหนึ่งศูนย์หกให้เพื่อนจ่ายให้เราก็สามารถจะคลิกตรงนี้นะครับ ย้ายรายการมาที่ห้องหนึ่งศูนย์หก ท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับให้หนึ่งศูนย์หกจ่ายให้แต่ถ้าหนึ่งศูนย์ห้าต้องการเช็คเอาท์โยนให้หนึ่งศูนย์หกจ่าย เราก็ คลิก ให้หมดเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า ห้องหนึ่งศูนย์ห้าไม่มีค่าใช้จ่ายแล้ว ห้องหนึ่งศูนย์หกก็เป็นคนจ่ายให้จากนั้นเราก็ไปทำเช็คเอาท์ห้องหนึ่งศูนย์ห้านะครับผม แล้วก็เช็คเอาท์ ก็จะเห็นว่าไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ห้องหนึ่งศูนย์หกซึ่งห้องหนึ่งศูนย์หกก็จะมี ค่าใช้จ่ายของห้องหนึ่งศูนย์ห้าอยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีอของห้องหนึ่งศูนย์ห้า ที่เป็น room charge สองพันเก้าร้อย บาทกับเรือคายัก เมื่อกี้เราย้ายมาเนี่ยเรามี room charge กับ เอ บี เอฟ แต่เวลาเราปริ้นเนี่ยเราสามารถจะปริ้นคำว่า room charge คำเดียวได้นะครับ โดยที่เราซ่อน เอ บี เอฟ อยู่ใน room charge ไม่ให้ลูกค้าเห็น เอ บี เอฟ นะครับผม ทีนี้ ถ้าอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่ง ห้องหนึ่งศูนย์หกคุณอิลิกเนี่ยอาจจะมีเพื่อนอีกท่านหนึ่งอยู่ด้วยแล้วก็ต้องการจะ ขอบิลด้วยนะครับเป็นลักษณะของการแชร์กันจ่าย เราก็จะเช็คอินห้อง temp เข้าไปนะครับ ปัจจุบันเรามีห้อง temp ศูนย์สองห้อง temp ศูนย์สามอยู่ วิธีการห้องเช็คอินห้อง temp เข้าไปก็คือมาที่แผนกต้อนรับ แล้วก็เช็คอินห้อง dummy นะครับโทษห้อง dummy นะฮะไม่ใช่ห้อง temp เราคลิกที่ห้อง dummy พอคลิกเข้าไประบบจะเช็คอินห้อง dummy ให้เราใหม่ห้องหนึ่งนะครับในที่นี้คือห้องหนึ่งศูนย์สี่ ทีนี้เนี่ยเราจะทำการแก้ไขห้องหนึ่งศูนย์สี่นะครับซึ่งเป็นชื่อ อีกชื่อหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนของคุณอิลิกอาจจะชื่อว่าคุณเบนจอห์นสันนะครับ แต่ถ้าเป็นชื่ออื่นเราก็ add ตรงนี้เข้าไปนะฮะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ save แหล่งที่มา แล้วก็ save เราก็จะเห็นว่าห้อง หนึ่งศูนย์สี่ เนี่ย เพื่อนคุณอีริกก็คือคุณเบนเจนสันมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะทำการย้ายรายการระหว่างห้อง หนึ่งศูนย์หก กับห้อง dummy ศูนย์สี่ แล้วก็ไปที่การเงินแล้วก็ย้ายรายการนะครับ ย้ายรายการจากห้องไหนห้อง หนึ่งศูนย์หก ไปไหนไปหนึ่ง dummy ศูนย์สี่ คือห้องของคุณเบน แล้วเราก็ทำการ process สิ่งที่เราจะย้ายไปก็คือเราจะย้าย room charge ไปนะครับกับอาหารเช้า เพราะฉะนั้นแล้วห้อง หนึ่งศูนย์หก ก็จะมี หนึ่ง คืนก็คือ สองพันเก้าร้อย ก็คือเป็นของ room charge แล้วก็ เอ บี เอฟ นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ ก็เช่นเดียวกัน ทีนี้เราก็จะทำการปริ้นนะครับ เราก็ไปเหมือนเดิมนะฮะไปที่ตัวนี้แล้วก็เลือกแขกเข้าพักนะครับเช็คเช็คเอาท์แขกออกจากโรงแรม ห้อง หนึ่งศูนย์หก เราก็ปริ้นออกมา ให้ หนึ่งศูนย์หก จ่ายนะครับ ก็คือมีค่า room charge กับ เอ บี เอฟ เนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย แล้วก็ค่าเช่า หนึ่งร้อย บาท หนึ่งศูนย์หก จ่ายเป็นอะไร อย่างเช่นจ่ายเป็นจ่ายเป็นจ่ายเป็นเงินสดกันแล้วกันนะครับ สามพัน ก็เสร็จแล้ว ทีนี้อีกห้องหนึ่งนะครับที่ dummy ศูนย์สี่ ที่จะแชร์กันจ่ายเนี่ยอีก สองพันเก้าร้อย เนี่ยลูกค้าอาจจะจ่ายเป็น credit card นะครับ ทีนี้เราก็ทำการเช็คเอาท์ออกได้แล้ว หรือเราจะ print print ตัวนี้นะครับ ให้บัญชีก็จะเห็นว่าจะมี cash อยู่ สามพัน นะฮะ แล้วก็ balance เป็นศูนย์ก็คือเช็คเอาท์ออกได้กับอีกห้องหนึ่งก็คืออันนี้ ก็จะมี credit card อยู่ สองพันเก้าร้อย แล้วก็ balance เป็นศูนย์เดี๋ยวตรง credit card เนี่ยผมแนะนำให้ใส่รายละเอียดนิดนึงนะครับ เรา edit กลับมาก่อน ตรงนี้เนี่ยเราใส่อาจจะใส่วีซ่านะฮะ แล้วก็เลขที่บิลสี่ตัวหลังที่มีรูดออกมา แล้วก็รายละเอียดอื่นๆถ้าบัญชีต้องการนะครับ แล้วเราก็แก้ไข ก็แก้ไขเสร็จแล้ว เวลาที่เราปริ้นออกมาจากระบบเนี่ยก็จะมี remark ตรงนี้ติดมาด้วยนะครับทางบัญชีก็สามารถจะ cross check กับใบสลิปที่เรารูดออกมาได้สำหรับ folio ใบนี้นะครับ อ่ะเราก็เรียบร้อยแล้วสองห้องก็เช็คเอาท์ออกสำหรับห้อง หนึ่งศูนย์หก แล้วก็เช็คเอาท์ออกสำหรับห้อง dummy ที่เรา ทำบิลเพื่อแชร์กันจ่าย นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ บันทึกการย้ายรายการระหว่างห้องนะครับ